ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่น่านนะคะ ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ค่ะ มีเหตุการณ์ที่กระแสน้ำเนี่ยซัดสะพานนะคะ จนขาด แล้วก็มีชาวบ้านนับร้อยชีวิตต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะคะ แต่ว่ามีภาพหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นภาพวินาทีชีวิตที่กู้ภัยไปช่วยเหลือคนที่ตกลงไป ในขณะที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวเลยนะคะ ไปดูจังหวะวินาทีชีวิตนี้กันค่ะ
ค่อยมาค่อยๆขึ้นนะ
โอ้คุณผู้ชมดูเห็นกระแสน้ำนะ ทั้งสีน้ำและความแรงของน้ำนี่ค่ะ คนถูกพัดซัดไปแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คือเป็นชาวบ้านนะคะที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน คือเขาออกไปดูน้ำที่ท่วมทุ่งนาค่ะ ใกล้กับคลองนาราบช่วง 8:30 ตอนเช้าเลย จู่ๆน้ำป่าไหลเชี่ยวมานะคะ จนทำให้เขาเนี่ยเหมือนถูกน้ำพัดไปแบบนี้ คือยังดีอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีดอนมีต้นไม้นะคะน้ำไหลเชี่ยวก็จริงแต่ยังมีเหมือนมีจุดให้เขาได้พักบ้างอ่ะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง กว่าจะช่วยขึ้นมาได้นะคะ จากน้ำที่ไหลเชี่ยวแบบนี้กลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย สำหรับสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดน่านทำให้น้ำหลากในพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่ลาดเชิงเขาที่อำเภอแม่ตริม เวียงสา นาน้อย แต่ว่าหลายพื้นที่เนี่ยน้ำก็ลดแล้วกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ แต่ยังคงเตือนให้เฝ้าระวังอยู่ค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันน้ำป่าได้หลากแล้วก็ซัดสะพานเชื่อมระหว่างบ้านสาลี่วนาไพรที่ตำบลน้ำมวบอำเภอเวียงสาสะพานขาดเลยค่ะทำให้ชาวบ้านกว่า 40 หลังคาเรือนนับร้อยชีวิตถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไม่สามารถสัญจรออกมาได้เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวที่ใช้ในการสัญจรอยู่กันอย่างลำบากเพราะว่าไฟดับสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วที่สำคัญมีผู้ป่วยติดเตียงต้องออกมาซื้อของสำหรับอุปโภคบริโภคก็ออกมาไม่ได้นะคะ
นี่สภาพความเสียหายนะหลังจากถูกน้ำซัดเข้าไปนะคะผู้ว่าจังหวัดน่านรับทราบแล้วค่ะ
ค่ะ
บอกว่าทางอบต.จะไปสร้างทางเบี่ยง ให้รถจักรยานยนต์ใช้สัญจรได้ก่อน ส่วนสถานการณ์ล่าสุดภาพรวมในพื้นที่กลับสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ว่าบางจุดบางแห่งอาจมีน้ำท่วมขังบ้าง กรมทางหลวงชนบทจะเข้าไปปรับปรุงให้สามารถสัญจรได้ค่ะ
ค่ะ